สวัสดีครับ พบกับช่างเจกันอีกแล้วนะครับ พบกับช่างเจก็จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับงานซ่อมบำรุงรักษาระบบแอร์รถยนต์ แต่วันนี้นะครับคลิปนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับงานซ่อมนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับงานซ่อม แต่จะเกี่ยวกับ องค์ความรู้นะครับ ให้ สำหรับพี่พี่ช่างแอร์นะครับ และผู้ที่ใช้รถด้วยกันเนี่ยแหละนะครับ จะเวลาเอารถไปซ่อมเนี่ยจะได้เข้าใจช่างนะ หลายโทหลายคนนะครับ คือเจ้าของรถเนี่ยแหละนะครับ โทรมาปรึกษาผม บางทีมันก็พูดยากเนาะอ่า พูดยากจริงๆนะ บางทีเราจะไปเข้า เขาบอกเอ้ยน่าจะเป็นปัญหาจากช่าง มันก็ไม่ได้ มันก็เหมือนเราไป ว่ารุ่นพี่รุ่นน้องด้วยกัน ซึ่งบางที เจ้าของรถอาจจะเล่าอะไรมาไม่หมดนะ หรือว่าเราจะไปเข้าข้างช่าง มันก็ไม่ได้ มันก็อาชีพเรานะ เราต้องอยู่ทางกลาง งั้นเคสนี้ผม ในฐานะช่าง ทำคลิปให้ดูเลยละกัน หลายคนนะครับ ซ่อมแอร์นะครับ มาด้วยอาการนะครับ คือโอ้ฉันเข้าไปซ่อมอาการมันสู้แดดไม่ได้ แอร์ไม่ฉ่ำช่างตรวจเช็คเขาว่า อ่า มันรั่วนะครับ ท่อมันรั่ว สายกลางมันรั่ว อ่า เปลี่ยนสายกลาง เปลี่ยนสายกลางกันเสร็จปุ๊บใช้ได้ไม่นานนะ แอร์ไม่เย็นอีกแล้วนะครับ แอร์ไม่เย็นอีกแล้ว เช็คไปเช็คมา ตู้รั่ว เฮ้ยช่าง ช่างเขาวางยาฉันหรือเปล่าอ่ะ ก็ก็ไปคือท่อรั่วเนี่ยก็เปลี่ยนท่อแล้วอ่ะ แล้วทำไมตู้ฉันถึงรั่วอีกอ่ะ ตอนไปมันก็ไม่ได้รั่วนะ แต่ทำไมกลับมาใช้มันรั่ว อ่า ช่างเขาวางยาเราหรือเปล่า <laughs> ต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับ ระบบแอร์นะครับ แอร์ แอร์รถยนต์นะครับ น้ำยาแอร์ มันคือแก๊สนะครับ มันคือแก๊ส มันขยายตัวตามอุณหภูมิ นะครับ ท่านไปจอดรถตากแดด ท่านไปจอดในที่อุณหภูมิสูงนะครับ มันก็จะขยายตัวนะครับ อ่า ตอนที่แอร์ท่านไม่เย็น น้ำยามันไม่ได้เต็มระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันไม่ได้เต็มระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หายไปครึ่งหนึ่ง หายต่ำกว่าครึ่ง แรงดันมีแต่ว่าไม่ได้สูง นึกออกนะ แต่พอเราเติมน้ำยาแอร์เสร็จปุ๊บ น้ำยามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำยามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอตอนเราใช้งานเนี่ย ในส่วนของตู้แอร์นะครับ เขาเรียกว่า low pressure นะครับ แรงดันมันจะต่ำนะครับ สี่สิบ สามสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบเก้า แล้วก็ว่ากันไปนะครับ ที่ท่านอ่านนั่นแหละ low pressure สามสิบ สามสิบห้า อะไรเนี่ยนะครับ นั่นคือฝั่งของตู้แอร์นะครับ แรงดันไม่ได้สูง แต่พอส่งงงส่งงานไปเรียบร้อยแล้ว ลูกค้ากลับถึงบ้าน จอดรถ นะครับจอดรถ ระบบแอร์หยุดการทำงาน ทางนี้ล่ะครับทั้ง low ทั้ง high แรงดันจะขึ้น นะครับ ไอ้ low เนี่ยที่มันเคยอยู่สามสิบ สี่สิบมันก็จะขึ้นไปร้อยร้อยกว่า ถ้าตู้แอร์ลูกค้ายังมีศักยภาพที่ทนแรงดันได้อยู่ มันก็ไม่มีปัญหา O-ring นะครับ ที่ สภาพดีอยู่ทนแรงดันได้ก็ไม่มีปัญหาก็ไม่รั่ว แต่ถ้ามันทนแรงดันไม่ได้ไอ้จุดนี้ล่ะครับที่มันเป็นปัญหาเรื้อรังกันมาตั้งแต่ รุ่น ช่างแอร์รุ่นพ่อยันช่างแอร์รุ่นลูกอย่างผมนะครับก็คือจะโดนว่าทำไมช่างมันทำไม่จบไม่สิ้น อันหนึ่งเลยมันมาจากการที่เราไม่ได้ตรวจสอบทั้งระบบ ก็จะเห็นงานช่างเจเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว มาถึงดูเลขไมล์นะครับว่ารถวิ่งกี่กิโลแล้วแนวโน้มมันจะไปทางไหน ลูกค้าจะซ่อมแบบไหนส่วนใหญ่เราจะซ่อมให้เช็คทั้งระบบให้เช็คดูว่าศักยภาพตู้เนี่ยมันได้อยู่ไหม อ่าสภาพแผงมันตันอยู่หรือเปล่าจะได้ไม่ผิดใจกันอันนี้คืองานของช่างเจแบบจริงๆจังๆเว้นแต่ลูกค้าจะซ่อมเฉพาะจุดอ่านั้นก็ก็ก็ซ่อมให้ไงก็คือเปลี่ยนชิ้นอะไหล่ให้ก็แก้ไขเบื้องต้นให้เพราะบางคนไม่พร้อมที่จะ จอดซ่อมนะเพราะจอดซ่อมทีมันสามวันอย่างเงี้ยสี่วันเนี้ยมันใช้เวลานาน เฮ้ยช่างมั่วเปล่าน้ำยาแอร์ก็น้ำยาแอร์แรงดงแรงดันอะไร มาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับตัวนี้ เป็นน้ำยาแอร์ที่น่าเชื่อถืออยู่แล้วนะครับเวิร์ดนะครับผมอ่า เดี๋ยวผมจะวัดแรงดันให้ดูนะครับว่าตอนนี้แรงดันอยู่ที่เท่าไหร่อย่างไรนะครับด้วยเกจแบบดิจิตอลเลยนะครับไม่เพี้ยนนะครับดูได้แน่นอน อ่านะครับอันนี้เราก็แกะกล่องออกก่อนนะอ่าแกะกล่องออกก่อนเพื่อ ให้มันเป็นถังเพียวๆนะครับได้เห็นกันชัดเจนอ่าตอนนี้ก็ติดตั้งตัว เกจเรียบร้อยนะครับ calibrate ศูนย์นะครับคือไม่มีแรงดันนะครับตอนนี้เห็นไหมอันนี้เปิดนะครับ on ก็คือไม่มีแรงแรงแรงดันค้างแต่อย่างใดนะครับต่อมาก็จะเป็น off นะครับอ่าแล้วเราก็เปิดเลยนะเปิดถังนะครับดูว่าแรงดันภายในถังนั้นมีเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ อ่ามีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าจุดเก้า พี เอส ไอ นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาถังเนี่ยนะครับไปตากแดดนะครับแล้วมาดูกันว่า แรงดงแรงดันนะครับมันจะขึ้นไหมนะ อ่า เหมือนอารมณ์ว่าเอา จอดรถตากแดดอะนะอ่า โหแค่เดินมาก็เป็นหนึ่งร้อยสิบแล้วเหรอนะ เอาทิ้งไว้สักครู่นึงนะครับ เพราะว่าเกจมันมีเวลาเนาะเดี๋ยวมันตัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะอ่านค่ากันคลาดเคลื่อนได้นะครับ อ่ะอันนี้ผมแค่ ลองให้ดูคร่าวๆนะ ก็จะเห็นว่า pressure ขึ้นเรื่อยๆนะครับ หนึ่งร้อยนะ ตอนเราทำใหม่ๆมันหนึ่งร้อยเก้าเนาะมาตากแดดปุ๊บเป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับ ตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ดแล้วนะครับ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตามอุณหภูมินะ ตอนนี้ถังร้อนอยู่ที่สามสิบสี่องศานะครับ ค่าแรงดันมันก็จะขึ้นไปที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด พี เอส ไอ เนี่ย ถ้าตอนกลางวันเห็นไหมฮะขึ้นละ ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขยายตัวเรื่อยๆครับ ยิ่งจอดตากแดดนะครับ ในห้องโดยสารเนี่ยอุณหภูมิห้าสิบเลยนะ เท่าที่ผมเคยวัดนะครับ อุณหภูมิห้องโดยสารห้าสิบเนี่ย ก็คิดดูว่ามันจะปาไปเท่าไหร่นะครับ นู่นเนี่ยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นู่นนะครับ แรงดันจะสูงปี๊ดนะครับ ซึ่งถ้าตู้นะครับ มันไม่ไหวนะครับ มันผุอะไรเงี้ยก็อาจจะ รั่วได้นะครับ อย่างนั้นก็ ให้ทั้งช่างแล้วก็คนใช้รถนะ ได้เข้าใจกันนะ เพราะว่าผมก็เอ็นดูนะ สงสารคนซ่อม คนคนที่เป็นช่างผมก็เข้าใจนะครับ คนที่เป็นเจ้าของรถผมก็สงสารนะ แต่ก็ทำคลิปให้เห็นเลยละกันว่า อ๋อ การทำงานเป็นแบบนี้เนอะ แรงดันมันขึ้นเนอะถ้าอยู่ที่ร้อนๆน่ะนะครับ อ่า อยู่ที่ร้อนๆนะแรงดันมันขึ้นเนอะถ้าโอลิงชั้นมันเสื่อมนะ โอลิงมันเสื่อม มันก็ปรุก็ปริ้นก็รั่วก็ซึมออก อ่า โอเค ช่างเจทำคลิปให้ดูแล้วนะ เมื่อมันร้อนเมื่อไหร่แรงดันจะสูงเมื่อนั้นนะครับ อ่า หรือไม่ก็โอ้ถ้าตู้ฉันรั่ว อ๋อ มันมาจากเหตุนี้ด้วยนะ ปัจจัยของการขยายตัวของน้ำยาแอร์ อ่า น้ำยาแอร์ขยายตัว อ่า ตู้ฉันมันผุนะ โอ้ ฉันไปล้างด้วยนะ ยิ่งไปล้างด้วย โอ้โห เนื้ออลูมิเนียมฉันบางนะ โอ้ พอล้างปุ๊บ โอ้ย วันนี้ไปจอด เครื่องร้อนมากเลย โอ้โห น้ำยาแอร์ขยายตัว ห้องโดยสารก็ร้อน โอ้โห อุณหภูมิเนาะ ก็ปุ๊ก็ปะกันไปนะครับ อ่ะ ทำให้ดูนะ จะได้เข้าใจกัน ผมอะ มันก็พูดยากอะเวลาโทรมาสอบถามเนาะ เหมือนเราเป็นคนกลางอะ โทรถามช่างนะ ว่าช่างคนนั้นนะเขาทำอย่างนี้ เออ มันอะไรยังไงนะ อ่า ไอเราก็สงสารเจ้าของรถนะ แต่บางทีก็รู้แหละว่า อาจจะ พูดไม่หมด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอะทำคลิปให้ดูเลยละกันนะครับ อ่ะ อ่ะ พอเข้าใจกันหรือยังนะครับ ว่าทำไมเวลาช่างเจ เช็คตู้แอร์นะครับ หรือว่าเช็คระบบแอร์แล้วเจอตู้แอร์มันผุๆเนี่ยนะครับทำไมถึง จับเปลี่ยนนะ เสนอลูกค้าเปลี่ยนทั้งที่มันก็ยังไม่ได้รั่วนะครับ เนี่ยอย่างเคสเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูแล้วกัน เนี่ยดูจากสภาพนะครับโอ้ยบางคนบอกโอ้ยล้างได้นะครับโอ้โหมันไม่ได้มีอะไรนะ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแต่ว่ามันผุไง เนี่ยมันผุนะครับ คือ จิไปก็แตกเนี่ย คีบมันแตกหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันกรอบไปเลยนะครับ มันเสื่อมสภาพเนี่ย ถามว่าเอ้ยแล้วคีบไปเกี่ยวอะไรกับตรงที่มันผุ ตรงนี้มันเป็นรอยเชื่อมนะครับมันเป็นรอยเชื่อม นะ นั่นหมายความว่าเวลาท่านล้างตู้หรือว่าอะไรแล้วแต่มันก็จะไหลลงมาที่รอยเชื่อมนะครับเนี่ยรอยพวกรอยเชื่อมพวกนี้ ฟักอะที่มันเชื่อมเนี่ยนะครับ อ่ามันก่อนนะครับ เอาตัวนี้เป็นแนวทางครับ เป็นแนวเฉยๆเอาไว้ดูว่าโอ้เนื้ออลูมิเนียม นะมันเริ่มมันเริ่มก่อนแล้วนะครับอ่ามันเริ่มก่อนแล้ว ไอ้ฟักที่มันเชื่อมเนี่ยนะครับ มันก็กร่อนแล้วเช่นกันนะครับ รอแค่มันปรุมันประไอ้รั่วขอบๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยรั่วหรอกอ่าอย่างเงี้ยตู้ชนิดอ่าพาราเรลนะครับ ไม่ค่อยรั่วหรอกไอ้ตรงขอบๆอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยรั่วนะครับเพราะมันหนา ไอ้ที่รั่วจริงๆคือทูบเนี่ยพวกทูบพวกชั้นน้ำยาพวกรอยเชื่อมอะไรพวกเนี้ย อ่า อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นปลั๊กไหมเป็นขลุยแล้วเนี่ย ไม่รั่วนะ ไม่รั่วนะครับอ่ามันไม่รั่วแต่ถ้าเราใช้เนี่ยเกิดแรงดันมันขึ้นสูงอย่างที่ช่างเจทำคลิปน้ำยาแอร์เนี่ย ก็ อาจจะต้องได้เปลี่ยนตู้ในภายหลังในไม่กี่เดือนอย่างเงี้ย ลูกค้าต้องมีเสียตังค์ซ้ำสองซ้ำสามเห็นไหมเวลาเช็คระบบแล้วเอ้ยทำไมช่างเจเปลี่ยนตู้จังวะ แค่ตู้มันก็ไม่ได้อะไรนะตู้มันอ่าผมทำคลิปให้ดูเลยนะครับ ว่าเออแนวโน้มมันเป็นแบบนี้นะเอองานมันเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เป็นหลักไสยศาสตร์อะไรนะวิทยาศาสตร์ล้วนๆนะครับเป็นแรงดันถ้าสภาพ ไอ้จุดเนี้ยนะครับหรือว่าจุดไหนก็แล้วแต่มันมันดูแล้วรับแรงดันไม่ได้ก็จัดการแก้ไขก็แค่นั้นเองนะครับทำงานให้เห็นนะทำงานให้ดูจะได้โอเคเว้ยวงการช่างจะได้พัฒนากันสักทีนะ